ด้วยความห่วงใยชาวนาสู่วิถีชีวิตใหม่ครับ ผมนายวันนาบุญกลมครับ ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับวันนี้ก็มีโอกาสดีครับที่ทางทีมงานหัวตะพานโมเดลได้มาทำการสาธิตการบินโดรนพ่นน้ำหมักเพื่อให้อาหารทางใบสำหรับข้าวที่จะทำให้ในเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จังหวัดอำนาจเจริญ ในกลุ่มเครือข่ายเราก็ได้รวมก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปี 2550 ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกอยู่ 5 อำเภอ 19 ตำบล 72 หมู่บ้าน สมาชิก 568 ราย พื้นที่ 12,500 ไร่ครับ ก็เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่และเทคโนโลยีใหม่ครับ ภาคเกษตรเราก็จะนำเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเช่นโดรนมาบนบินพ่นพวกน้ำหมักชีวภาพ พวกสารชีวพันธุ์เพื่อให้อาหารทางใบ เพื่อจะให้เพิ่มผลผลิต เพื่อให้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ เพื่อจะเข้าสู่หรือว่าทำตัวชี้วัดให้จังหวัดในเรื่องข้าวให้ได้ผลผลิตได้ 450 กิโลต่อไร่ เดิมของเราจะได้อยู่ที่ 400 กิโลต่อไร่ ข้าวหอมมะลิ ถ้าเรามีการให้อาหารทางใบเพิ่ม 4-5 รอบ ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 700-800 กิโลต่อไร่นะครับ วันนี้ก็เป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จังหวัดอำนาจเจริญพร้อม กับกลุ่มหัวตะพานโมเดลต้นแบบของอำนาจเจริญ โดยการนำทีมจากท่านดร.ดีนะครับ ที่นำทีมนำคณะดรมาช่วยบินในแปลงสาธิตของประธานเครือข่ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจครับสำหรับโดรนวันนี้นะครับ มาบินโดรนให้เพื่อจะได้เป็นต้นแบบหรือว่าเป็นให้คณะกรรมการหรือว่าทีมงานเกษตรกรได้ดูเป็นต้นแบบเห็นภาพ จะได้นำไปใช้ในกลุ่มองค์กรเกษตรกรของเราต่อไปในเรื่องข้าวด้านมันสำปะหลัง ด้านยางพาราหรือว่าด้านพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้ลดการใช้แรงงานประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ ผลผลิตเพิ่มนะครับ